ทุกคนต่างรู้ว่าจักรวาลเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าจะจินตนาการได้ แต่คุณเชื่อหรือไม่เมื่อเทียบกับจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับผืนน้ำ สามร้อยหกสิบ ล้านตารางกิโลเมตร มนุษย์กลับสามารถสำรวจจักรวาลได้มากกว่าโลกใต้น้ำที่ใกล้ตัวเรามากกว่า ทั้งๆที่มหาสมุทรตั้งอยู่ที่โลกของเราแท้ๆ แต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้น สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่ในช่องพร้อมเหลา เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากทางช่องเรา ทุกคนสามารถกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ เว็บไซต์ NASA ได้เปิดเผยข้อมูลการสำรวจอวกาศไว้ว่า ปัจจุบันเป็นที่ยืนยันแล้วว่านอกระบบสุริยะที่เราอยู่นั้นมีดวงดาวมากมายอีกนับพันดวง ส่วนทางด้านผู้เชี่ยวชาญอื่นๆ ต่างลงความเห็นว่าสิ่งที่เรารับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของอวกาศ เป็นการรับรู้ที่เมื่อนำมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว เท่ากับว่าเราสำรวจอวกาศไปได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตลอดเวลาของการสำรวจสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าและนอกโลก มนุษย์ใช้เวลามาร่วมๆหลายพันปีในการเก็บเกี่ยวข้อมูลความรู้ จากที่อาจจะเริ่มต้นจากการดูดาวและใช้ดาวเป็นตัวช่วยในการนำทางในช่วงนั้น มนุษย์ก็เริ่มเกิดความสงสัยว่าเราอยู่ตรงจุดไหนของจักรวาล ซึ่งจักรวาลที่กว้างใหญ่ก็ดูจะน่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กับโลกกาแล็กซี่ในเกม HonkaiStarRail เกม Open World Action อาร์ พี จี Fantasy ตะลุยกาแล็กซี่มัลติ แพลตฟอร์มใหม่จาก HoYoverse ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ตื่นจากฝันวันเหมัน คุณจะได้พบกับโลกเหนือจินตนาการที่จะพาคุณเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆของจักรวาล ค้นหาสมบัติไขปริศนาความลับมากมายที่รอการสำรวจ ผู้เล่นจะได้เป็นผู้บุกเบิกความลับต่างๆของโลก ดื่มด่ำไปกับการผจญภัยท่ามกลางแอนิเมชันและเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีอันไพเราะที่ชวนให้คุณเล่นเพลินๆจนลืมวันเวลาไปเลย อีกทั้งยังได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในแบบ Turn-Based ที่เล่นง่ายและเต็มไปด้วยกลยุทธ์มากมาย เทคโนโลยีภายในเกมทำให้คุณสามารถสร้างทีมและวางกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนใครได้ ทั้งกำจัดศัตรู วางระบบสภาพแวดล้อม และเลือกใช้ตัวละครที่คุณถูกใจ ซึ่งในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ตื่นจากฝันวันเหมันเราจะได้พบกับกิจกรรมพิเศษอย่างกิจกรรมแนวรบ Aetherium เป็นกิจกรรมที่สามารถนำ monster ที่ชื่นชอบมาทำการประลองต่อสู้กันได้ นอกจากจะตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมแล้ว ผู้เล่นจะพบกับตัวละครใหม่สุดพิเศษ Limited แปลกตาไม่ซ้ำใครอย่างโทปาส ตัวละคร limited ระดับ ห้า ดาวในคราบสาวน้อยสุดน่ารักกับรอยยิ้มที่ทำเอาใจผมละลาย และบุคลิกร่าเริงสดใสมั่นใจในตัวเองทำให้เธอกลายเป็นผู้อำนวยการที่อายุน้อยที่สุดในองค์กร การต่อสู้ของเธอกระโดดเด่นไม่แพ้ใคร โดยเธอจะเรียกนัมบี้ออกมาช่วยสนับสนุนการโจมตีให้คมมากยิ่งขึ้นด้วย ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีการอัปเดตพื้นที่ใหม่อีกสองแห่งได้แก่ Pillars of Creation กับ Old Weapon Testing Ground ที่รอให้คุณไปสำรวจเกม HonkaiStarRail ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ตื่นจากฝันวันเหมันเพียงผู้เล่นล็อกอินครบ เจ็ด วันก็จะได้รับ StarRail Special Pass ฟรีๆไปเลยถึง สิบ ใบ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการแจกรหัสแลกรับ Limited เพื่อลุ้นรับ ห้าสิบ Stellar Jade ไปได้แบบฟรีๆตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ผมเทใจไปแบบไม่ยั้ง สามารถเล่นได้ทั้งระบบ Android iOS พี ซี และ PlayStation อย่ารอช้าดาวน์โหลดได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ถึงแม้ผู้คนในอดีตส่วนใหญ่จะเชื่อว่าโลกเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล แต่อีกด้านหนึ่งคนที่ไม่เชื่อก็พยายามหาคำตอบมายืนยัน และนี่เองที่ทำให้เกิดเป็นวิธีคิดที่ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อวงการดาราศาสตร์มาก อย่างการที่นักคณิตศาสตร์ชาวกรีกโบราณ อริสเทคัส ออฟซามอส ต้องการพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วโลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่หมุนรอบดวงอาทิตย์ และเขาจึงทดลองนำคณิตศาสตร์มาช่วยหาคำตอบนั่นก็คือตรีโกณมิติที่ถูกนำมาใช้วัดมุมของดวงอาทิตย์และโลกในช่วงที่ดวงจันทร์ผ่านหน้าไป นั่นทำให้อริสเทคัสออฟซามอสสามารถประมาณความห่างของดวงดาวทั้งสามได้ว่าดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกมากกว่าห่างจากดวงจันทร์ มนุษย์ใช้องค์ความรู้ในการค้นหาคำตอบของจักรวาลไม่ว่าจะเป็นการค้นพบดวงดาวต่างๆทั้งในและนอกระบบสุริยะการค้นพบกลุ่มดาวและการสำรวจจนรู้ว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกไม่ใช่กาแล็กซี่เดียวที่มีอยู่รวมถึงเทคโนโลยีอวกาศมากมายไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์ James Webb Voyager และหนึ่งในเทคโนโลยีล่าสุดสำหรับการสำรวจดาวอังคารก็คือ Mars Helicopter ไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่บนดาวดวงเล็กๆดวงนี้จะสามารถสำรวจอวกาศไปได้ไกลราวๆถึง สิบสามพัน ล้านปีแสง แถมในอนาคตก็ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าเราจะสามารถเดินทางไปได้ไกลถึง สิบแปดพัน ล้านปีแสง แต่ถึงอย่างนั้นพื้นที่ที่เหลือที่เรายังไม่สามารถสำรวจได้ในจักรวาลก็มีมาก และที่ตรงนั้นก็เต็มไปด้วยความมืดมิด สิ่งที่เรารับรู้ตอนนี้อาจจะดูว่าเยอะแล้ว แต่ก็ยังเหลือพื้นที่เวิ้งว้างในอวกาศอีกไกลแสนไกลที่มนุษย์ยังไม่อาจเดินทางไปถึง เพียงแต่ที่มันผ่านมาก็ยังพอเรียกได้ว่ามันเกินคาดจนคนสมัยก่อนก็คงไม่คิดว่ามนุษย์เรากำลังค้นเจอคำตอบที่พวกเขาสงสัยได้มากขนาดนี้จริงๆ และถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้เทคโนโลยีอวกาศทำได้ถึงขั้นไหนแบบละเอียดขึ้น ทางช่องเราก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้ว สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ กลับเข้ามาที่โลกกับพื้นที่ที่ใกล้ตัวเราอย่างมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยความพิศวง และเชื่อหรือไม่ว่าจนถึงทุกวันนี้มนุษย์สามารถสำรวจมหาสมุทรไปได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่มหาสมุทรทั้งหมดทั่วโลก มหาสมุทรมีพื้นผิวราวๆ สามร้อยหกสิบ ล้านตารางกิโลเมตร และมีความลึกเฉลี่ยถึง สามพันหกร้อยแปดสิบสอง เมตร ซึ่ง Challenger Deep คือจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรที่นักวิจัยค้นพบในปัจจุบันด้วยความลึก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร ด้วยความลึกขนาดนี้สัตว์น้ำตัวใหญ่ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันก็ยังอาศัยอยู่กันไม่ได้เพราะส่วนใหญ่ที่นักวิจัยค้นพบคือสัตว์ตัวเล็กๆไม่ว่าจะเป็นเหล่าปลิงทะเล ปู Austinograea wiliamsi และกุ้งโคโรคาริส หรือจะเป็นสัตว์หน้าตาแปลกๆอย่าง cusk-eel และ Amphipods แน่นอนว่าการสำรวจทะเลหรือมหาสมุทรจะต้องมีการถูกนำมาทำเป็นแผนที่เพื่อเก็บเป็นข้อมูลแต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าที่เราจะมีเทคโนโลยีก้าวหน้าแบบทุกวันนี้ผู้คนในสมัยก่อนก็เริ่มทำการสำรวจมหาสมุทรกันมานานแล้ว สันนิษฐานว่าการเดินทางเพื่อการสำรวจทะเลมีมานานตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณหรือเมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลคนในสมัยนั้นได้สร้างพาหนะนั่นก็คือเรือเพื่อล่องไปตามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ในตอนนั้นก็ไม่ได้มีข้อมูลว่าพวกเขาพบเจออะไรบ้างเวลาผ่านไปก็มีผู้คนหลายกลุ่มเดินทางตามทางน้ำเพื่อแผ่ขยายอิทธิพลของตัวเองเช่นชาวไวกิ้งชาวจีนและชาวอิตาลีอย่าง Chistopher Columbus แต่การล่องเรือในสมัยนั้นหลักๆไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อสำรวจทรัพยากรใต้น้ำแต่เป็นการเดินทางไปเพื่อกระจายอำนาจตามจุดต่างๆมากกว่า จนกระทั่งในวันที่มนุษย์สามารถประดิษฐ์เรือดำน้ำขึ้นมาได้จริงๆในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ โดยนายแพทย์ชาวดัชคอร์เนลิส เดรเบลซึ่งเป็นเรือดำน้ำลำแรกของโลกมาพร้อมด้วยสถิติการดำลงไปใต้แม่น้ำเทมส์ที่มีความลึก สี่จุดหก เมตรทั้งๆที่ตัวเรือสร้างจากไม้แผ่นเหล็กและหุ้มด้วยหนังเท่านั้นแต่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสำรวจใต้ทะเลอย่างจริงจัง หลังจากนั้นก็เกิดเรือดำน้ำอื่นๆตามมาเรื่อยๆและความลึกที่เรือเหล่านี้สามารถลงไปได้ก็มากขึ้นเรื่อยๆจากหลักหน่วยไปจนถึงหลักพันเมตร และในช่วงนั้นทางสหรัฐอเมริกาก็เคยตรวจพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตด้วยในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เพียงแต่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเสียงเหล่านั้นคือเสียงอะไร การวิจัยทางท้องทะเลได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังโดยสหรัฐอเมริกาเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง และหลังจากนั้นเป็นต้นมามนุษย์ก็ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆในแบบที่ไม่มีให้เห็นบนพื้นดิน จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม มีพื้นที่มหาสมุทรเพียงแค่ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกทำแผนที่ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ข้อมูลทุกอย่างอย่างละเอียด เพราะว่าการเก็บข้อมูลจากดาวเทียมบอกได้แค่ข้อมูลบางอย่างเท่านั้น เช่น บริเวณไหนที่มีซากเรือ บริเวณไหนมีภูเขาอยู่ใต้น้ำ แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าใต้น้ำมีสัตว์อะไร สปีชีส์ไหนบ้าง ซึ่งก็อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เรายังอยู่ในระยะเวลาของโครงการที่มีชื่อว่า Seabase สองพันสามสิบ ซึ่งเป็นการสร้างแผนที่มหาสมุทรของ Nippon Foundation of Japan and the General Bathymetric Chart of the Oceans โดยมีจุดประสงค์เพื่อรวบรวมข้อมูลความลึกของมหาสมุทรทั้งหมดภายในปี สองพันสามสิบ และเมื่อถึงเวลานั้นเราอาจจะพบว่าจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรอาจจะไม่ใช่ Challenger Deep ใน Mariana Trench ก็ได้ ทุกวันนี้ยังมีการค้นพบสปีชีส์ของสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้น้ำอยู่ตลอดทุกปีประมาณปีละ สองพัน สปีชีส์ ซึ่งทางด้านผู้เชี่ยวชาญเองก็ได้ประมาณการสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำไว้ว่าน่าจะมีจำนวนมากตั้งแต่ เจ็ดแสน ถึง หนึ่งล้านสปีชีส์เลยก็ได้ วิธีการสำรวจใต้มหาสมุทรแบบที่ล้ำสมัยและสามารถให้ข้อมูลได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นการสำรวจโดยใช้ระบบ Sonar โดยระบบ Sonar คือระบบการใช้คลื่นเสียงในการค้นหาสิ่งที่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งคำว่า Sonar เป็นตัวย่อมาจากคำว่า Sound Navigation and Ranging ภายในระบบ Sonar จะประกอบด้วย Transducer ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์เสียงทางกายภาพมีแบบทั้งตัวเดี่ยวและแบบกลุ่ม โดยถ้าแบบกลุ่มจะเรียกว่า Transducer Array ซึ่งส่วนใหญ่นักวิจัยจะเลือกใช้ Transducer Array เพราะสามารถติดตั้งไว้กับยานพาหนะที่สามารถควบคุมจากระยะไกลได้ ระบบ Sonar แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ Active Sonar และ Passive Sonar เวลาที่นักวิจัยปล่อยสัญญาณเสียงจาก Transducer Array ลงไปใต้น้ำ แล้วมีเสียงสะท้อน Echo กลับมาจะเรียกว่า Active Sonar ส่วนถ้าเป็น Passive Sonar มันจะไม่ปล่อยคลื่นเสียงของมัน แต่จะเป็นการตรวจจับคลื่นเสียงที่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ ซึ่งมักจะตรวจพบคลื่นเสียงของวาฬ เพราะวาฬจะไม่รู้สึกแตกตื่นกับคลื่นเสียง และก็เพราะระบบ Sonar นี่แหละที่ทำให้เราได้รู้จักสัตว์มากหน้าหลายตาหลากหลายชนิดที่ไม่คิดว่ามันจะมีชีวิตอยู่ณบริเวณนั้น เช่น Copepod สีรุ้ง Pelagothuria Comb Jellies และ Ctenophore ไม่ใช่แค่พบเจอสัตว์เท่านั้น แต่ซากเรืออับปางก็ถูกระบบนี้ตรวจจับได้เหมือนกัน เทคโนโลยีสำรวจใต้น้ำของมนุษย์ยังไม่หยุดแค่นี้ ทุกวันนี้พวกเขาก็มีตัวช่วยในการสำรวจมหาสมุทรถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือ เรือดำน้ำ Triton เรือดำน้ำ Triton เป็นเรือดำน้ำของบริษัท Triton Submarine ซึ่งเป็นบริษัทที่คอยพัฒนาเทคโนโลยีเรือดำน้ำใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปัจจุบัน โดยพวกเขาก็ยังคงเป็นแนวหน้าในการมุ่งหน้าสำรวจใต้ผืนน้ำต่อไปด้วยความหวังว่ามนุษย์จะได้เจอกับสิ่งมีชีวิตใหม่ๆและสามารถขยายพื้นที่ที่เคยเข้าไม่ถึงในอดีต การจะสรุปว่ามนุษย์สามารถสำรวจพื้นที่อวกาศหรือมหาสมุทรได้มากกว่ากัน คงไม่สามารถดูแค่เปอร์เซ็นต์ได้เพราะลักษณะพื้นที่ทางกายภาพและปัจจัยอื่นๆก็ล้วนแตกต่างกันทั้งสิ้น โดยมหาสมุทรมีข้อจำกัดมากจนทำให้การสำรวจใต้น้ำในแต่ละครั้งเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายไม่ว่าจะเป็นความมืดใต้ท้องน้ำทำให้เราไม่สามารถพบเห็นทุกอย่างที่อาศัยอยู่ในนั้นได้ง่ายๆ แถมสิ่งมีชีวิตก็ถูกวิวัฒนาการให้มีความสามารถในการหลบซ่อนจากภัยอันตรายอีกด้วย และถ้าพูดถึงความกดอากาศยิ่งลึกลงไปยิ่งมีความกดอากาศสูงร่างกายของมนุษย์เองก็ไม่ได้ถูกวิวัฒนาการมาเพื่ออาศัยอยู่ในน้ำลึกจึงอาจจะเป็นผลให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้รวมถึงเหตุผลที่เกี่ยวกับอุณหภูมิในมหาสมุทรที่เย็นจัดค่าใช้จ่ายในการสำรวจแต่ละครั้งก็แพงมากหรืออีกเหตุผลที่เราอาจจะไม่ได้นึกถึงเท่าไหร่แต่เป็นข้อจำกัดที่สำคัญมากๆนั่นก็คือฤทธิ์ของน้ำในมหาสมุทรซึ่งเป็นน้ำเค็มทำให้เกิดการกัดกร่อนของอุปกรณ์โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่ทำจากโลหะจะถูกกัดกร่อนได้เร็วมากเป็นพิเศษ ส่วนการสำรวจอวกาศก็มีข้อจำกัดไม่แพ้ใต้น้ำเช่นการต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแรงโน้มถ่วงที่เปลี่ยนไปการต้องรับมือกับรังสีอันตรายที่สาดส่องมาจากดาวต่างๆข้อจำกัดด้านระยะทางและระยะเวลาเพราะการเดินทางไปในแต่ละดาวไม่ได้ใช้เวลาเดียวกันกับบนโลกรวมถึงค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วทำให้มีแต่ประเทศที่พร้อมเท่านั้นที่จะส่งยานอวกาศและบุคลากรออกไปนอกโลก แต่ถึงแม้ทั้งการสำรวจใต้น้ำและอวกาศจะมีข้อจำกัดทั้งคู่แต่มนุษย์เราก็สามารถเห็นสิ่งที่อยู่ในอวกาศได้ง่ายกว่าใต้น้ำอยู่ดีเพราะยังมีแสงจากดวงดาวต่างๆคอยให้ความสว่างแก่สายตาของมนุษย์นอกจากนี้เทคโนโลยีด้านอวกาศยังถูกสนับสนุนมากกว่าเทคโนโลยีการสำรวจมหาสมุทรไม่ว่าจะด้วยความน่าสนใจหรือความคุ้มค่าที่จะลงทุนถึงแม้โครงการด้านอวกาศจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากก็ตาม จะว่าไปแล้วก็ดูไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้งๆที่น้ำเป็นสิ่งที่อยู่บนโลกของเราแท้ๆแต่กลับสำรวจมันได้ไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับอวกาศที่อยู่ห่างไกลออกไปแต่มนุษย์สามารถพาตัวเองและสร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่อออกไปสำรวจดินแดนที่ไม่ใช่โลกของเราได้